ตายแล้วสาย
อุ้ย เอ้ยเฮ้ย
อะไร
รีบรีบไปไหนวะเพื่อน
มีสอบดิอาจารย์หวานน่ะ เฮ้ย แล้วมึงไม่มีเรียนเหรอ
กูไม่ไหวว่าเมื่อคืนกูหนักไปหน่อยอะ นอนละ
เออเออตามใจมึงแล้วกัน เฮ้ยไอเลอ เดี๋ยวถ้ามึงจะออกจากห้องอ่ะมึงช่วยปิดฟืนปิดไฟกูด้วยนะ
พูดอะไรนะ
กูบอกว่าถ้ามึงจะออกจากห้องอ่ะมึงช่วยปิดแอร์ปิดไฟปิดทุกอย่างให้กูด้วยนะเพราะเดี๋ยวสิ้นเดือนน่ะค่าไฟกูจะบาน
โอเคไปเถอะ
ไปแล้ว ฮัลโหลไอเลอ
ว่า
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูออกมาคณะแล้ว
มึงออกไปนานยัง
สักพักแล้วเพื่อน
แล้วมึงได้ปิดตามที่กูบอกปะวะ
กูปิดให้มึงหมดแล้วที่มึงบอกกูอะ
มึงปิดอะไรบ้าง
ปิดทีวีปิดแอร์ ปิดพัดลมไฟสวิตช์ทุกดวงกูปิดหมดแล้ว
คือมึงปิดตามที่กูบอกทุกอย่าง
ใช่เพื่อนกูบอกแล้วไงว่ากูเป็นคนรอบคอบ
แต่มึงไม่ปิดอยู่อย่างเดียว
อะไรวะ
มึงไม่ปิดประตู
ก็มึงบอกมึงกลัวเปลืองไฟ ประตูมันไม่ใช้ไฟ
ประตูไม่ใช้ไฟฟ้า มันต้องปิดเฮ้ย หมดแล้ว ที่นอนกูก็ไป ทีวี โอ้ยเสื้อผ้า กูไม่เหลืออะไรแล้ว ในความโชคร้าย มันยังมีเรื่องดีๆอยู่ ดับร้อนหน่อยวะ แอร์ก็หาย มึงทิ้งรีโมทให้กูดูต่างหน้าเจอยากตาย ไอ้เหลอ